พังหมดเลยนะ เล่นไม่เป็นกัน
แม่จำเป็นนะ เออบัว จำเป็นจ้า
อ่ะคุณหมอคะเขียนนะมีรักษาอะไรบ้าง
มือจักจ๋า
จ่ายยาอะไรบ้าง
แต่ยา
จ่ายยาอะไรบ้างคะ
จำได้
อืม
จำได้
คิดเงินด้วยนะคะเดี๋ยวคิดนี่ไงคะ
ไม่ ไม่ได้เต็ม
คิดเงินด้วยค่ะเห็นไหม อ่ะ อิงรับโทรศัพท์ด้วยค่ะ มีคนโทรมาแล้วรับโทรศัพท์ค่ะ
อันนี้โมเน่
รับโทรศัพท์ ฮะ
โมเน่กับโมเน่ โมเน่กับโมเน่
รับโทรศัพท์เลยจ้ะ
เยอะเออเยอะมากแม่มาอยู่ดัง
กำลังกลับแล้ว อยู่ไหนกัน
อ่ะ
อยู่ไหนกัน
อยู่นี่
กินข้าวหรือยัง
ยัง
ทะเลาะกันหรือเปล่า
ยัง
ทะเลาะกับน้องหรือเปล่า
ยัง
ตีกันหรือเปล่า
ยัง
โอเค
อืม เรา เราจะ เนาะมา
ฮัลโหล
แม่มาดูยัง
จะถึงแล้วเนี่ย
มา มามือดัง
อยู่หน้า
มามาดูยัง
จะถึงแล้วจ้าเอากินอะไรไหมเดี๋ยวซื้อไปฝาก
ดินดินลูกหมู อย่าลูกหมู อย่าแล้วลูกหมู
ทิ้งเลยค่ะตรงนี้
อันนี้ อย่า
ทิ้งเลยทิ้งเลยไม่ต้องเก็บ
แต่แล้วลูกหมูเยอะมา
เนี่ยทิ้งหมดเลย
ลูกหมู ลูกหมา ลูกหมู
ถ้าเก็บอย่างนี้จะไม่เหลือของเล่นอะไรเลยเท่ากับว่าเล่นได้วันเดียว
มัน จุบ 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 จุบ
อืมอ่ะทิ้งเลยเพราะไม่
จุบ
work ทิ้งเลย
ไม่เดินยับยับยับ เหรอ เหรอพี่พี่ พี่พี่นะ
ฮัลโหล
พี่พี่
ทำอะไร
ทำอะไร
กินข้าวหรือยัง
กินได้หรือยัง
ถามเขาสิ
กินข้าวเหลือไหม
กินได้หรือไม่
น้องสาวสวยไหม
น้องได้ได้ไหม
มีแฟนแล้วไหม
กินได้หรือไม่
อันเนี้ยรับอันเนี้ยเล่นได้หมวดหมู่เดียวกันเล่นเลย